สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง ของเซญ่านะคะ วันนี้เรามากันอยู่3คนนะ เราก็อยู่ที่ไหนนะ
Cocoa chic
จำกันได้ไหม ฮะ ใช่เราไม่ได้อัดคลิปมานานแล้วนะคะทุกคน
ออกไปรอข้างนอกนะข้างนอกดิ
ฮะ
ออกไปรอข้างนอก
โอเค บ๊ายบาย
เอาแจมเลย ไม่
พูดยัง <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในร้าน Cocoa Chic นะคะ จะเป็นส่วนข้างหลังของร้าน เราก็จะไปจ่ายตังกัน
เดี๋ยว อะไรพี่เซ เกิดแล้ว
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงในร้านกัน นี่ ไปเราออกไปข้างนอกเราออกจากร้านกันเถอะ
จะแกล้งเหรอ
ใช่ น้องดีเก็บตังค์เยอะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่หนองเครือเขาค่ะ หนองเครือเขานะคะไม่ใช่หนองเครือเราไม่ใช่หนองเครือเรา เสียงดังทำไม
ช่วงนี้เป็นเทศกาลอะไรเอ่ย
ใช่มันอันนี้ก็คือจะแบบเขาจัดก่อนลอยกระทงให้คนแบบว่ามาเล่นก่อนได้แต่เราก็ไม่เคยเล่นนะเพราะเราออกมาตรงนี้ได้ อันนี้ก็จะมีของเล่นนะคะทุกคนมากันได้ตามมา
เปิดแก้วน้ำให้หน่อย
สต็อปคลิปด้วย
เดี๋ยวจะโดนเดี๋ยว
น้องชื่ออะไร เฮ้ยแล้วเราจะไปไหนวะ โอเคค่ะทุกคนเราจะพาทุกคนเดินเข้าไปในงานซึ่งมันเป็นตอนเช้าเว้ย คนอยู่ข้างหลัง เฮ้ย
Run.
โอเคทุกคน <laughs> เราก็จะไม่แกล้งกันแล้วนะ เมื่อกี้ที่เราวิ่งมาก็คือวิ่งหนีน้อง แล้วคือมันไกลจากทางที่เราเดินเข้าไป
มันช้ามันเดินช้าเอง
โอเคเราจะเดินเข้าไปกัน
มันรู้สึกว่าตรงแถวนู้นมันเป็นแบบ
ทางนู้นเลย
ถึงแล้วค่ะทุกคน อยากขึ้นมากเลยแต่มันต้องเป็นตอนค่ำอะทุกคน
โอ้
รถภาษาอีบ้า
อันนี้คือรถ
เด็กไปอเลยอะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เดี๋ยวพี่เทเป็นคนพูดเอง
เจ้าของมา
ใช่ไหมว่าถ้าจำไม่ผิด
เนาะใช่เนาะเออน่าจะใช่ละ
รถปั๊มเหรอ เติมน้ำมันได้ปะ
ไม่ได้
อันนั้นมันปั๊มน้ำมัน อันทาสีค่ะนะอัน
นี่ระบายสีไง
ที่ทาสีค่ะคือมันมีรูปปั้น นี่ค่ะ
มึงเด็กจะคิดว่ากยอไหม
มีรีวิวด้วยนะคะมาเข้ามาค่ะ
พี่เจ้ยเด็กจะคิดว่ากยอไหม
ขอยืมหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ไปดึงของเด็กน้อยมา นี่ค่ะดูสองอะไร ปืนยิงเอาตุ๊กตาลงเนาะ
อยากเล่นอ่ะ
มันยังไม่ถึงเวลาเล่นนะคะ ตอนค่ำ
มึงเจ้าของ
สวยมาก
พี่เจ้ยเจ้าของเขานอนอยู่
อุ้ยน้องหมา
น้องว่า
ไอส่วนอันนี้คือตุ๊กตา ปลากระเป้าเนาะปลาเป้า
ใช่ไม่ใช่ปลาเป้าอันนี้ไม่ใช่
ปลา เออไม่ใช่ไอที่ว่าเป็นแบบ
ตั้งขวด
เออนั่นแหละ
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ
อะไรปลากระเป้า
ตุ๊กตาอะไร ทำยังไง
ฮะ
ทำยังไง
ทางนี้
อะไรอ่ะ นี่ค่ะทุกคน อยู่หน้าร้าน
อยู่หน้าร้านตุ๊กตาค่ะทุกคนเชิญมารับชมที่นครพนมนะคะเขตอำเภอบ้านแพงค่ะ เทศบาลบ้านแพงค่ะ ตามเข้ามาได้ค่ะ
มีน้ำเบื้องด้วย
ตอนนี้ร้านยังไม่เปิดทุกคนมาตอน
ตอนกลางคืนจะสวยมาก
วันที่ 30
ทุกคน นู่นม้าหมุนค่ะม้าหมุน
ของจะเยอะ
ใช่ไหมม้าหมุนใช่ไหม
เล่ใช่ใช่มันคือม้าหมุน ไปเล่นกับแฟน
ถ้าอยากรู้ว่ามันขึ้นยังไงนะคะตอนค่ำๆเขาจะเปิดนะคะตอนค่ำเขาจะเปิดอันนี้ให้เข้าไปแล้วเขาก็จะหมุน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ
โอเคทุกคนมันก็จบคลิปเท่านี้
บ๊ายบาย
มันก็จบคลิปเท่านี้นะคะเพราะว่ามันเป็นตอนกลางวันนะตอนกลางคืนถ้าเรามีโอกาสได้มาเราก็จะถ่ายให้ดูนะ
อุ้ยขอโทษ บ๊ายบาย
ไม่ปิดอะไรวะ